ไม่น่าเจอเธอ ที่ย้อนไปในวันนั้นจะไม่มองตาเธอ ให้หัวใจต้องไว้วัน คงดีกว่านี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่เคยรู้จักกัน เพราะการลืมเธอมันยากไป ขอเป็นที่พักในเวลาเธอเหงา ให้ฉันแบ่งเบายามเมื่อเธอเศร้าใจ ให้เธอรู้ว่าเธอยังมีใคร อยู่ตรงนี้แหละ in the wind เพราะไม่กล้าพอที่จะบอกรัก ไม่ง่ายนะที่จะพูดความจริง แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อทุกสิ่ง ที่เธอนั้นเป็นมันทำให้รักแค่เธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ จะถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ
ก็ดีใจแหละ เพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วผลงานที่เราทำมันมาถึงมาถึงจุดที่แบบจะจบแล้ว แล้วก็เราจะปล่อยตัวละครกลับไปอยู่ในโลกของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาดูกับแฟนๆวันนี้ด้วยครับผม
แล้วแต่รู้สึกว่าเอิร์ธกับมิกเนี่ยจะรู้สึกว่าผูกพันกับเอ่อซีรีส์นี้เป็นพิเศษเลยเพราะครั้งก่อนคือร้องไห้หนัก
อ๋อใช่ก็จริงๆแล้วผมผูกพันทุกซีรีส์แหละครับ เพราะว่าทุกโอกาสที่ผมได้รับมาผมตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครเนี่ยอย่างภูผาหรือว่าตัวละครลงทีมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมทำการบ้านแทบทุกวันเลยมันเลยเป็นความทรงจำที่น่าจดจำแล้วก็ได้เราเราได้เรียนรู้จากตัวละครนี้เหมือนกัน
ไปทางฝั่งเฟิร์สข้าวตังบ้างเป็นไงบ้างคะ
ครับ
กระแสที่ผ่านมาจนถึงวันอุ๊ยวันสุดท้าย
ดีครับดีใจครับดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมันแป๊บเดียวเองเนาะผ่านมาแป๊บเดียวเองอ่ะเรา
ประมาณสี่วีค
เออเจอกันอีกแล้วแล้วไม่อยากให้มันจบเลย
เราเจอกันอีกแล้ว
เราเจอกันอีกแล้วไม่มันดีใจดีใจที่ได้มาเจอกันอีกแต่ว่าแบบมันจบไวครับต้องคิดถึงมากๆแน่ๆครับผม
ใช่ครับก็เหมือนที่เขาตังพูดเลยครับรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวครับเพราะว่าเหมือนจำได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งมาดู อี พี หนึ่งไปด้วยกัน แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาดู อี พี สุดท้ายไปด้วยกัน ก็อยากให้ทุกคนครับช่วยกันส่งตัวละครทุกตัวกลับไปสู่โลกของเขาอย่างมีความสุขนะครับ
อ่ะฟังฝั่งพี่มาร์คกัน
ครับผมก็พี่เบิร์ดกับข้าวตังบอกว่ามันเร็วไปใช่ไหมครับว่าอยากให้มีต่อแต่ผมผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็เจ็บปวดมากพอแล้ว เพราะว่าเพราะแต่ละซีรีส์มันแบบ
มาเวฉีกมาเวฉีกเหรอ
เจ็บ มันเจ็บปวดพอแล้วผมดู อี พี หนึ่งเมื่อวานดูของที่ข้าวตังผมแบบโอ้โห
ไทยสลาย
แหมะแหมะแหมะผมรู้สึกโอเคพอแล้วแค่นี้เจ็บปวดพอแล้วครับผมรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่มันจบที่วันนี้พอดี
อย่างที่พี่มิกบอกอยากให้มันมีแบบถึง อี พี ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากไม่อยากอยากให้มันยังไม่อยากให้มันจบอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยากร้องไห้อีก
แต่ว่าผมรู้สึกเขาเรียกว่าดีใจที่ได้เป็นตัวแทนเขาเรียกว่าอะไรสื่อได้ตัวแทนเป็นตัวแทนแบบถ่ายทอดความรักของ
อีกมุมมองหนึ่งจากมุมมองของทีมอ่ะมองของ
อีกอีกมุมมองหนึ่งของผู้พิการทางการได้ยินก็เป็นความรักที่ผมว่าเป็นความรักที่สวยงามครับ เป็นความความรักที่แบบไม่ต้องใช้คำพูดแต่เป็นการกระทำ
รู้สึกดีใจครับที่ได้มารับบทนี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ challenge ตัวเองด้วยเป็นบทที่ดีมากๆเลยครับแล้วก็ได้สะท้อนสังคมได้สะท้อนเอ่อได้เป็นอีกหนึ่งเสียงให้กับเอ่อผู้ที่เป็นพิการทางการได้ยินเอ่อในการเล่นตัวละครตัวนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับได้ได้เรียกว่าอะไรถ่ายทอดความรักอีกแบบหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นขนาดนั้น ผมรู้สึกผมทำดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันณขนาดนั้นครับ ใช่ เพราะว่าผมก็แบบไม่รู้ว่าคนที่มีการพิการมีพิการทางด้านเนี้ยรู้สึกยังไงจริงๆ หรือว่าเอ่อเขาจะแบบถ่ายทอดออกมายังไงจริงๆ ผมพยายามที่จะถ่ายทอดไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในความเข้าใจของผม
ซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ดูอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่เล่ามุมมองเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรัก แล้วก็จริงๆแล้วมันมีมุมมองในหลายมุมมองมากครับผมก็อยากจะให้ทุกคน มาลองดูกันเพราะซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ ผมว่าสุดท้ายแล้วมันสอนอะไรใครในหลาย ๆ คนมันเป็นเรื่องของ generation generation gap แล้วก็ มันเป็นเรื่องของความคิดของทุกคนที่มันแตกต่างกันแต่ทุกคนมีมุมมองของตัวเอง ถ้าเกิดเราได้ดูแล้วเราได้คิดตามตัวละครในแต่ละตัวละครเนี่ยเราจะเข้าใจทุกมุมมองของตัวละครครับผมก็อยากจะฝากทุกคนได้ดูนะครับ
ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอไม่ต้องมีคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ เคียงข้างฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ ถ้าเธอคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ ถ้าเธอคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็น เธอ แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อทุกสิ่ง ที่เธอนั้นเป็นมันทำให้รักที่เธอในเวลาที่เหงาให้ฉันแบ่งเบายามเมื่อเธอเศร้าใจ ให้เธอรู้ว่าเธอยังมีใคร อยู่ตรงนี้แหละ in the wind เพราะไม่กล้าพอที่จะบอกรักไม่ง่ายนะที่จะพูดความจริง แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อทุกสิ่ง ที่เธอนั้นเป็นมันทำให้รักแค่เธอ
ไม่น่าเจอเธอ ย้อนไปในวันนั้นจะไม่มองตาเธอ หัวใจต้องไหวหวั่น คงดีกว่านี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่เคยรู้จักกัน เพราะการลืมเธอมันยาก ไป
ขอบคุณครับ